ขอโอกาสพระอาจารย์นะคะ ขอความเมตตาพระอาจารย์ อธิบายในเรื่องของการสร้างเหตุแห่งความไม่เนิ่นช้านะคะ เพื่อที่จะนำไปสู่การหลุดพ้นนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ นี่แหละที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยไม่เนิ่นช้าแล้ว <laughs> แต่โยมจำได้นะ เนี่ยฟังคำตถาคตหนึ่งเนืองคล่องปากขึ้นใจพวกนี้บรรลุธรรมแน่นอนนะ อยู่กับลมหายใจเจริญอานาปานสติ คอยละนันทิเรื่อยๆละความเพลินอย่าปล่อยให้จิตผูกกับอารมณ์ไปนานคืออย่าคิดนานอ่ะอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากอยู่กับลมเข้าไว้ ให้พื้นฐานคือใจสงบไปก่อนนะถ้าพื้นฐานใจสงบเนี่ยน้อมไปคิดอะไรเดี๋ยวก็คิดออกแป๊บเดียว นะและจะเป็นการคิดที่เกิดประโยชน์ไม่เบียดเบียน ทั้งตนเองผู้อื่นและเป็นประโยชน์ตนเองประโยชน์ผู้อื่นด้วย คือถ้าเราคิดอะไรออกแล้วได้สี่แง่มุมเนี่ยนะคือสุดยอดละ เบียดเบียนตนก็ไม่เบียดเบียนเบียดเบียนผู้อื่นก็ไม่เบียดเบียนเป็นประโยชน์ตนด้วยเป็นประโยชน์ผู้อื่นด้วย นี่การคิดการกระทำเนี่ยทางกายวาจาใจเนี่ยให้เป็นไปตามสี่กรอบนี้ นะ แล้วก็เหตุสำเร็จสมปรารถนา ที่น่าทราบนะ5 อย่าง นะเราจะได้ไม่ต้องไปวิ่งบนบานศาลกล่าวสะเดาะเคราะห์บวงสรวงนะ แก้กรรมอะไรต่ออะไร พุทธเจ้าบอกไม่ได้ผล นะ ได้ผลคือ5 อย่าง ศรัทธาศีล สุตตะจาคะปัญญา ต้องเชื่อว่าพุทธเจ้าเท่านั้นที่รู้จริง นะ บอกอะไรให้ผลจริงอะไรไม่ให้ผลจริงเนี่ยพุทธเจ้าไม่ผิดผิดไม่ได้นะ ศีล2ศีลศีล5ให้ดี3นะสุตตะ ฟังคำตถาคต ฟังบ่อยๆฟังเรื่อยๆ4จาคะ การสละการแบ่งปัน ต้องวางจิตถูกต้องนะละความตระหนี่5ปัญญา นะ ปัญญาคือละนิวรณ์5เรื่อยๆคืออกุศลทั้งหลาย พยาบาทเบียดเบียนมารีบทิ้ง นะ แล้วปัญญาอีกมุมหนึ่งก็คือ เห็นเกิดดับ เห็นการเกิดเห็นการดับแค่นี้ ถ้าเราทำ5อย่างนี้อาศัยธรรมะ5อย่างนี้ไปเรื่อยๆพระศาสดาบอกปรารถนาอะไรเดี๋ยวสำเร็จ นะ มันจะสำเร็จเอง นะเนี่ย นั้นอันนี้ก็ นะ เป็นเหตุแห่งการสำเร็จสมปรารถนา นะที่บุคคลพึงหวังได้ แล้วก็ได้ผลแน่นอน นะ ธรรมะที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลก มีสี่อย่าง 1. โภคทรัพย์จงเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรม 2. ยศจงเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งมิตรสหาย 3. ขอเราจงเป็นผู้มีอายุยืนนาน 4. ตายแล้วให้เข้าสู่สุติโลกสวรรค์ ต้องการกันไหม ต้องการ สี่อย่างนี้จะสำเร็จด้วยอะไรด้วยธรรมสี่ประการ ศรัทธาศีลจาคะปัญญา ขาดสุตตะไปอันหนึ่ง ถ้าเพิ่มสุตตะไปหนึ่งอันเป็นห้าอันนี่ ไปได้ถึงนิพพาน และไปได้ถึงการสำเร็จสมปรารถนาทุกๆเรื่อง นะ ถ้าเว้นสุตตะไปอันก็จะได้สี่ธรรมสี่ประการนี้ในปัจจุบัน นี่พระเจ้ารับประกันอย่างนี้นะก็ต้องไปทดลองดูเนาะ
80,000 กว่าปีใช่ยุคที่เขาพูดว่ายุคพระศรีอานหรือเปล่าคะ
ชื่อจริงๆของพระเจ้าในบาลีที่พระเจ้าพูดคือเมตเตยะ นะ ก็ ไม่อยากใช้ภาษาไทยเพราะภาษาไทยมันเป็นภาษาที่ มันคลาดเคลื่อน นะแล้วก็คนที่เขาบอกภาษาอ่านก็ไม่รู้ว่าเขาใช้จากพระสูตรนี้ของพระเจ้าหรือเปล่านะ แต่ในยุคนั้นเนี่ยมนุษย์อายุ 80,000 ปีและมีศีลธรรมสูงสุดและนั่นคือพระพุทธเจ้าองค์หน้า นะเนี่ย แต่อย่าไปรอนะ เพราะถ้าโยมรอโยมต้องไปอบายอีกรอบ ใครจะไปเสี่ยงในอบายอ่ะ พระเจ้าบอกมันทุกข์มากนะในอบายเนี่ย ทุกข์ขนาดไหนพระเจ้าบอกถ้าเธอถูกแทงด้วยหอกวันละ300เล่ม เช้าร้อยเย็นร้อยกลางวันร้อยตลอดทั้ง100ปี ความทุกข์ขนาดนี้แค่เศษเสี้ยวในนรก นะ โอ้โหแค่นี้หนามตำอันเดียวก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหมไม่ต้องหอกหรอกหอกเล่มเดียวก็จะตายอยู่แล้ว นะนี่300เล่ม และทั้งหมดเองแค่เศษเสี้ยว เปรียบเหมือนก้อนกรวด 6-7 ก้อนเทียบกับภูเขาหินทั้งลูก นะพระเจ้าจึงบอกท่านไม่เคยเห็นการจองจำอื่นใด ที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้าย ยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย แต่ในยุคนี้เนี่ยมนุษย์มันก็เฉียดเฉียดนรกเหมือนกันเนาะ ยังดูประเทศที่มีสงครามเนาะ มันก็ฆ่ากันทรมานกัน บาดคอกันอะไรโอ้ทุกข์มากยิงทิ้งสับทิ้งอะไรเนาะ เหมือนนรกดีๆนรกมีแน่นอนเลยมนุษย์ยังพอกันเลยนะ เนี่ย เป็นอย่างนั้นน่ะ นะ เดี๋ยวว่าไง
ขอเรียนถามอีกครั้งค่ะ คือฟังเทปท่านอาจารย์มาเป็นปีแล้วค่ะ แต่ไม่มีโอกาสได้เรียนถามเพราะอยู่ออสเตรเลีย วันนี้เลยดันด้นมาจนถึงที่นะคะ
อ่าฮะ
ที่ฟังปฏิจจสมุปบาทเนี่ย อวิชชาทำให้เกิด สังขาร สังขารทำให้เกิดรูปนาม ตอนนี้โยมไม่เข้าใจว่าความไม่รู้อวิชชาทำให้เกิดสังขาร คือการปรุงแต่งหรือสังขารร่างกายค่ะ
สังขารความปรุงแต่งห้าธรรมชาติเลยขึ้นมา ไม่ใช่ร่างกายร่างกายเป็นหนึ่งในขันธ์ห้า กายสังขารวจีสังขารมโนสังขารหรือจิตตสังขารเนี่ยนะ ขันธ์ห้าทั้งหมดมีขึ้นเพราะไม่รู้ ไม่รู้อริยสัจสี่ไม่รู้ความจริงว่าไอ้ห้าตัวนี้ไม่ใช่ตัวมันของมันนะ สังสารวัฏระบบทั้งระบบจึงเกิดขึ้น นะร่างกายนี้มาอยู่ท้ายๆเลยมันต้องยึดวิญญาณก่อน แล้ววิญญาณถึงจะมาตั้งอาศัยในอารมณ์แล้วถึงจะสร้างอัตภาพขึ้นมาเป็นกาย ซึ่งจะมีกายสำเร็จด้วยใจสำเร็จด้วยสัญญากายที่สำเร็จด้วยมหาภูตธาตุสี่แล้วแต่ จะเป็นกายแบบไหน นะ อย่างนี้
ทีนี้โยมถึงพยายามจะไล่แล้วก็พยายามนึกภาพให้มันออกว่า อวิชชาทำให้เกิดสังขาร สังขารทำให้เกิดรูปนาม แล้วก็รูปนามทำให้เกิดชรา
สังขารทำให้เกิดวิญญาณ
สังขารทำให้เกิดวิญญาณ ทีนี้ <coughs> ไอ้สังขารตัวแรกทำให้เกิดวิญญาณนี่คือสังขารที่แปลว่าปรุงแต่งใช่ไหมคะ
สังขารนี้หมายถึงนามรูป โยมต้องทราบพระสูตรให้มากกว่านี้ว่าปฏิจจสุบาทสุดแค่นามรูปกับวิญญาณยันกันไปกันมาอย่างนี้ไม่เลยไปถึง สังขารทั้งหลายกับอวิชชาก็มี และถ้าโยมจับมาซ้อนกันเนี่ยโยมจะเห็นชัดเลยว่า คำว่านามรูปของพระเจ้าพระเจ้าเปลี่ยนเป็นคำว่าสังขาร และพอขยับขึ้นไปเป็นสังขารทั้งหลายคือรวมทั้งก้อนทั้งระบบ มีเพราะอวิชชาไม่รู้ระบบทั้งระบบมีขึ้นเพราะความไม่รู้ เนี่ย อันนี้ไม่เป็นไร ฟังให้มากแล้วจะเข้าใจไปทีนิด
เพราะฉะนั้นสังขารตัวแรกนี่คือ
สังขารตัวแรกคือสังขารทั้งหลายคือขันธ์ห้าทั้งหมดเลย ระบบสังสารวัฏทั้งระบบสังขตธรรมทั้งก้อนเลย เพราะเดิมมันไม่ใช่สังขตธรรมแต่ตอนนี้มันเข้ามายึดสังขตะ
คงต้องอย่างที่พระอาจารย์แนะนำคือ ฟังให้มากเข้าไปอีก
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆใช่โยมต้องรู้จักรูปชัดเวทนาชัด
จะได้เห็นภาพพจน์
สัญญาสังขารวิญญาณชัดรู้มันทำงานกันยังไงรู้ภาพย่อยค่อยๆรู้ภาพรวมรวมขึ้นมาเลย เพราะโยมพิจารณาตรงนั้นมันสูงมากอะ มันกำลัง คาบเกี่ยวระหว่าง อสังขตะกับสังขตะ ซึ่งเราจะเข้าใจยากค่อนข้างยากนะ ต้องเข้าใจตัวล่างๆให้ชัดก่อนเนี่ยผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานพวกนี้เข้าใจให้ชัดการทำงานของวิญญาณกับนามรูปเข้าใจให้ชัดจากนั้นจะเริ่มเห็นภาพรวม นะ
คือเวลาอยู่ต่างประเทศนี่ได้แต่ฟัง YouTube นะคะโยมมาคราวนี้จะมาขอซีดี ไปเปิดซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ไหมเจ้าค่ะ
อ๋อ ได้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 เดี๋ยวให้คนจัดให้
สาธุค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
นะ ผู้ที่ไม่ใช้คำตถาคตจะเป็นเหตุให้เกิดสังฆเภทสงฆ์แตกแยกนะ
ค่ะ
เนี่ย
หนูอยากจะกราบถามพระอาจารย์ว่า จนถึงวันทุกวันนี้3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย บางครั้งหนูก็ยังคิดถึงพ่ออยู่เวลาที่หนูขับรถ น้ำตามันก็จะไหลออกมาค่ะหนูอยากถามพระอาจารย์ว่า หนูจะผิดไหมที่ว่าหนูคิดถึงท่านหนูกลัวท่านจะห่วงหนูเพราะว่าหนูเหมือนหนูไม่ ท่านไม่เคยมาเข้าฝันใครนะคะหนูดูแลแม่
ไม่ อันนี้ห่วงตัวเองดีกว่าเพราะท่านละสังโยชน์ห้าได้แล้ว
ค่ะ หนู
นะเป็นอริยบุคคลแล้วได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตเอาตัวเองให้รอดเนี่ยตอนเนี้ย
ค่ะ
ท่านสบายไปแล้ว
คือ ค่ะหนูก็ถามว่าการที่หนูคิดถึงท่านหนูผิดไหมคะ
ก็ปุปปันตานุทิฏฐิปารภขันธ์ในเบื้องต้นก็ละทิ้งไป
หนูยัง
โสดาบันจะไม่กังวลโสดาบันจะอยู่กับปัจจุบัน นะ
ค่ะ
นั้นเราก็ทราบคุณธรรมโสดาบันอยู่แล้ว ปรุงอดีตอนาคตเราก็ละทิ้งไปอยู่กับปัจจุบันนะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานก็มีคนเนี่ยก็ถ่ายคลิปมาเลยนะ7 วันเนี่ยตัวยังนิ่มอยู่เลยมือจับมือเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อ่อนนิ่มปกติเลย
มีค่ะหนูก็ถ่ายค่ะ
ก็ได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตเหมือนกันแล้วมือใสมากเลย
ถ่ายไว้ใน iPad มีค่ะ
เหรอ
ค่ะเดี๋ยวน้องที่ดูแลพ่อก็ถ่ายมาให้แล้วก็ถ่ายพ่อตอนที่เปิดฝาโลงที่รถนำศพอะค่ะก็มีตัวท่านก็ยังเหลืองก็ยังเหมือนคนหลับไปอะค่ะ
ใช่
จะมีแต่ตาที่ลืมเพราะว่าท่านใส่ตาปลอมอะค่ะ แต่มีความรู้สึกว่าท่านไปสงบแล้วอะค่ะหนูก็ดีใจ ค่ะ
คือไม่ใช่สงบอย่างเดียวแหละตามพุทธเจ้าบอกคือละสังโยชน์ห้าได้เป็นอริยบุคคลขั้นอย่างน้อยอนาคามี
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เกิดอีกคราวเดียวแล้วจะปรินิพพาน นะ
ค่ะ
นั้นอันเนี้ยพุทธเจ้ายืนยันรับประกันแน่นอน
ค่ะ
และศพที่ได้มาคือมาตรฐานเดียวกันหมดเลย ผิวจะผ่อง นะ อันนี้พุทธเจ้าตรัสอย่างเดียวนะเรื่องผิวผ่องนะ
ค่ะ ค่ะผิวพรรณผ่องใส
ส่วนเรื่องตัวนิ่มเนี่ย เราเห็นกันเอง
ค่ะ
คือ สังเกตว่าพอผิวผ่องแล้วเนี่ย ตัวมันไม่แข็งเหมือนศพทั่วไปไง
ค่ะ
ตัวมันนิ่มไป7 วันยังนิ่มเลยอ่ะแล้วก็กลิ่นศพไม่ค่อยมี นะ เนี่ย ที่เราเจอคือเป็นอย่างนี้
ค่ะอันนี้จริงค่ะพ่อหนูเข้าไป
อืม
จับท่านแล้วก็ก้มลง
อืม
หอมศีรษะท่านนะคะ
อืม
ไม่มีกลิ่นเลยค่ะพระอาจารย์แล้วตัวนิ่มมากเหมือนคนนอนหลับอะค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ตอนจะเผายังไม่กล้าเผาไม่รู้ไอ้ตายจริงป่ะเนี่ย <laughs> เหมือนยังไม่ตาย
ค่ะ
นะ
ขอบคุณค่ะพระอาจารย์
สังโยชน์คืออะไรเครื่องร้อยลัดจิต สังโยชน์คือเครื่องร้อยลัด ที่พระเจ้าตรัสสังโยชน์คือฉันทราคะ ฉันทราคะราคะความกำหนัดด้วยความพอใจฉันทะคือ ความพอใจ ฉันทราคะคือตัวสังโยชน์ นะ หรือฉันทะความพอใจเนี่ย คือตัวสังโยชน์ และสิ่งอันเป็นที่ตั้งของสังโยชน์คือขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ คือสิ่งอันเป็นที่ตั้งแห่งความพอใจ คือห้าธรรมชาตินี้
เพราะฉะนั้นสังโยชน์ห้าก็คือ สังขาร ก็คือ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
ไม่ใช่โยมต้องฟังพระสูตรอีกเยอะมาก สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำคือหนึ่งสักกายทิฏฐิ ทิฏฐิคือความเห็นที่คิดว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเราของเรา นี่คือสังโยชน์ตัวที่หนึ่งเครื่องร้อยลัดอันที่หนึ่ง สังโยชน์อันที่สองเรียกว่าวิจิกิจฉา ความสงสัยลังเล ความสงสัยลังเลในมรรคและปฏิปทา เครื่องดำเนินไปว่าอันเนี้ยข้อปฏิบัติเนี้ยข้อประพฤติอย่างเนี้ยกายวาจาใจอย่างเนี้ยเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นจริงหรือไม่จริง โสดาบันจะหมดข้อสงสัย บางคนคิดว่าก้มกราบกองไฟแล้วหลุดพ้นได้บางคนคิดว่าไปดื่มกินอาบน้ำแม่น้ำคงคาแล้วหลุดพ้นได้ ทุกคนมีความเชื่อไปสารพัดแบบอะไหว้ดวงจันทร์ไหว้ดวงอาทิตย์บูชาเทพเจ้านั้นโน้นนี้ แต่พระเจ้าบอกไม่ใช่นั่นผิดออกจากสังสารวัฏไม่ได้ หนทางอย่างเงี้ย เรียกว่าความสงสัยลังเลความเคลือบแคลง และอันที่สามคือศีลพตปรามาสศีลพตะพตะพรตศีล ศีลพรตคือข้อประพฤติกายกับวาจาปรามาสก็คือความลูบคลำ ความไม่มั่นใจความไม่แน่ใจ ในข้อประพฤติกายกับวาจา นะ ข้อประพฤติกายวาจาเนี่ยสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาก่อกองไฟแล้วก้มกราบกองไฟ ข้าขอปลงบาปข้าขอปลงบาปเขาบอกเนี่ยเป็นพิธีปลงบาปของเขา ชานุโสนีเขาเล่าให้ผู้เจ้าฟัง <coughs> แล้วเขาก็ย้อนถามพระศาสดาของเรา แล้วสมณะโคตมะล่ะปลงบาปยังไง พระเจ้าบอกเรามีมรรคมีองค์8ก็ไล่8ข้อตั้งแต่สัมมาทิฏฐิถึงสัมมาสมาธิ บอกอันเนี้ยคือปัจโจโรหินีพิธีปลงบาปในอริยวินัย เห็นไหมนี่คือความต่างกัน แต่นั้นศีลพรตที่ต่างกันข้อประพฤติที่ต่างกันการบนบานศาลกล่าวบวงสรวงสะเดาะเคราะห์แก้บนต่างๆคิดว่าสุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากผู้อื่นดลบันดาลได้ เปลี่ยนแปลงได้มีเจ้ากรรมนายเวรมีนั่นโน่นนี่ พระเจ้าบอกไม่ใช่ นะ กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบคืออะไร เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเหตุเกิดของมันเกิดเพราะผัสสะความดับของมันดับเพราะผัสสะวิธีดับกรรมที่แท้จริงคืออริยะอัตถังคิกมรรคนี้นั่นเอง คือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม นะ ศรัทธาสัมปทาต้องเต็มนะต้องเชื่อว่าผู้เจ้ารู้จริงคนอื่นเนี่ย ไม่ใช่เพราะผู้เจ้าบอกท่านคนเดียวที่รู้จริง คนอื่นยังรู้ไม่จริง ไล่ตั้งแต่พรหมโลกมายันนรกเลยไม่มีใครรู้ ผู้เจ้าคนเดียว เนี่ย ซึ่งนานๆจะมีสัตว์คือผู้ยึดติด ที่ตรัสรู้ขึ้นมาทีหนึ่ง ไม่ใช่เกิดง่ายๆนะ นั้นเนี่ยเรื่องของสังโยชน์5นี่คือ3ข้อนะโสดาบันกับสกทาคามีจะละได้ อีก2ตัวคือกามราคะกับพยาบาท กามราคะคือความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัส5ช่องทางของกาย เป็นจากกามคุณ เป็นแดนเกิด ส่วนพยาบาทก็คือความไม่พอใจความไม่ยินดี ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ5ช่องทาง5ตัวเนี้ย เป็นสังโยชน์มีในเบื้องต้น เราต้องรู้นิสรณะ อุบายเครื่องออกไปพ้นจาก การผูกพันใน5สิ่งนี้ นะ แต่ปุถุชนเนี่ย5สิ่งนี้จะเป็นของมีกำลังแก่เขา โยมจะไปให้ปุถุชนเขาละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งหลายของเขาเนี่ยเขาไม่ละนะเพราะสิ่งนั้นเป็นของมีกำลังแก่เขา จะให้เขาละข้อประพฤติกายวาจาที่ไม่ถูกต้อง อันไม่ได้เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เขาจะไม่ยอมละ เพราะศีลปตปรามาสเป็นของมีกำลังแก่ปุถุชนอันปุถุชนนั้นละไม่ได้ นะผู้เจ้าเรียกสิ่งนี้ว่าโอรัมภาคิยสังโยชน์สังโยชน์อันมีในเบื้องต่ำ5ประการเข้าใจไหม ดังนั้นมิจฉาทิฏฐิเหล่านี้เพียงแต่โยมสลัดทิ้งโยมเชื่อมั่นศรัทธาสัมปทาผู้เจ้าเท่านั้นที่ถูกต้อง โยมจะทิ้งความเชื่ออื่นได้หมดเลย แล้วโยมจะมั่นคงกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หนึ่งเดียวและนั่นคือโยมกำลังเป็นโสดาบันบุคคล กำลังเป็นผู้ที่พ้นแล้วจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีอันตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า เกิดอีกไม่เกิน7คราว นะต้องได้ปรินิพพานแน่นอน อย่างเนี้ยนี่คือผู้เจ้ารับประกันไว้ และโสดาบันเมื่อได้แล้ว เป็นผู้มีธรรม อันไม่เสื่อม โสดาบันเสื่อมไม่ได้ได้แล้วได้เลย ถึงบอกอ่ะต้องแตะโสดาบันให้ได้เพราะได้แล้วได้เลย ผู้เจ้าบอกว่ามหาภูตธาตุสี่เนี่ยคือดินน้ำไฟลมยังมีความแปรปรวนไปได้ แต่ความเป็นโสดาบันไม่มีความแปรปรวน นะมั่นคง นะ ดังนั้นย้อนกลับไม่ได้ละอริยบุคคลในย้อนกลับไม่ได้ ดังนั้นถ้าได้นิพพานแล้วกลับมาสู่สังวัฏไม่ได้ เป็นอมตะตลอดกาลคือไม่ต้องตายอีกต่อไป นะ แต่ถ้าเราอยู่ในสังสารวัฏเนี่ยเกิดตายเรื่อยๆอยู่ นะ เนี่ย พระเจ้าจึงให้เห็นว่า ถ้ามันเกิดแล้วไม่ตายมันก็คงจะดีนะแต่เกิดแล้วมันต้องตายเนี่ยมันปัญหา ของสัตว์โลก ทุกภพเลย นั้นไม่มีภพไหนไม่ตาย แล้วเทวดาเนี่ยโยม ก่อนตายนี่เศร้านะ อยู่มานานอายุยืนยาวมาก เทวดาก่อนตายมีอาการ3อย่าง5อย่าง นะ ดอกไม้จะเหี่ยวเฉา นะเสื้อผ้าอาภรณ์จะเศร้าหมอง ผิวพรรณจะเศร้าหมอง เหงื่อจะไหลออกจากรักแร้ เทวดาจะไม่ยินดีในทิพอาสน์ของตน เทวดาคนอื่น เห็นเทวดาแบบนี้แล้วรู้ว่า เทวดาคนนี้กำลังจะตาย ก็จะเข้ามาปลอบใจ ด้วยคำว่า ขอให้ท่าน จงไปสู่สุคติ ขอให้ท่านได้ลาภ ขอให้ท่านตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้ว เขาจะอวยพรกัน3อย่าง พระเจ้าเล่าให้ภิกขุฟัง ภิกขุก็เลยถามว่าอะไรเป็นสุคติของเทวดาอีก เพราะเทวดามันก็สูงสุดแล้วนะ ในความคิดเห็นของสัตว์ผู้มีวิชา พระเจ้าบอกว่า ภิกขุทั้งหลาย การได้มาเกิดในมนุษย์นั่นแหละ คือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดา เทวดาอยากมาเกิดเป็นมนุษย์ นะ นี่คือสุคติของเทวดาดังนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องไปวิ่งไหว้เทวดาเทวดาอยากมาเกิดเป็นเรา นะ และเทวดาไหว้มนุษย์ผู้มีศีล นักบวชผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ อุบาสกผู้เลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรม ไหว้พระเสขะไหว้พระเสขะไหว้พระพุทธเจ้า นี่คือ บุคคลผู้ที่เทวดาแม้แต่ท้าวสักกะก็ไหว้ เห็นนะ อะไรคือส่วนแห่งการได้ลาภของเทวดานี่ความปรารถนาอย่างที่สอง คือการได้มามี ศรัทธาในคำสอนของตถาคตที่ประกาศไว้ดีแล้ว อะไรคือส่วนที่สาม คือการประดิษฐานด้วยดีตั้งมั่นด้วยดีในลาภที่ได้ดีแล้ว คือการที่จะต้องไม่มีเขาจะปรารถนาว่า อย่าให้มีสมณะ พราหมณ์เทพ มารพรหมหรือใครๆในโลกชักจูงศรัทธาเขาออกไปจากพระพุทธเจ้าได้ นะ วันนี้เรามีครบไหม ถ้าเรามีครบ เราได้ตามปรารถนาเมื่อก่อนตายลงมานะเนี่ย เข้าใจไหม <coughs> มนุษย์นี่สุดยอดแล้วนะ ว่าไง
เท่าที่พระอาจารย์พูดมาความปรารถนาของเทวดาตอนนี้รู้สึกว่าเรามีครบแล้วนะคะ ทั้งสามส่วน
มีครบเลยสบายเลยนะ เจอพุทธวจนะ คำสอนของตถาคตด้วยใช่ไหม นะแล้วเทวดาป่วยนานนะ เพราะเทวดาป่วยเนี่ยเราดูยังไง พอเทวดาคนนี้มาปลอบใจเทวดาที่ป่วยจะตายใช่ไหม เทวดาคนที่ใกล้จะตายก็บอกว่า วันหลังให้มาใหม่นะ ให้มาเยี่ยมใหม่ ก็แสดงว่าป่วยนานนะเป็นวันๆนะ และวันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดาเท่าไหร่ พุทธเจ้าบอกวันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดาชั้นดาวดึงส์เท่ากัน100ปีมนุษย์ ถ้าอีก3วันมาเยี่ยมก็300ปีป่วย300ปีโอ้โห เอาเหอะ ใครจะไปเป็นเทวดาก็เตรียมรับอาการป่วยดีๆแล้วกันนะ300ปีเป็นขั้นต่ำนะ ไปเนาะวันนี้นะได้ข้อธรรมไปเยอะนะ วันนี้นุสาสิริก็คงจะ เป็นว่าที่โสดาบันนะ <laughs> หรือบางท่านเป็นแล้วก็ต้องอนุโมทนาด้วยนะ บางท่านที่กำลังจะเป็นก็ ขอให้ได้เสพครบคำตถาคตต่อไปนะ คำพระศาสดาเราเอง นะสุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มานะ ทำบุญถวายทาน มาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคต มากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นภูสูตร มาแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเราได้รับอานิสงส์ ตามที่พระศาสดาได้บัญญัติไว้ คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม และได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาลนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะกถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ